ผมนะ
สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์
ดังเลยครับ
Official ครับ
3 ปีนะเป็น3
ณตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณบ่าย 3กว่ากับ4โมงนะครับเวทีกะ
ร่วม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง
กันนะครับ
ก็เหลือเดินสายเดินหยังเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็รอเช็คระบบมือแลงเลย
ทำบุญให้ลูกเราทำบุญให้หลานกันนะฮะ
โอ้วัดเป็น สุดยอดเลยครับ
เชิญเลยครับ
หลายคนเพิ่นกลับมาปูสาดไว้แล้วครับพี่น้องโอ้ว่าหานี่ แม่เรามาขายของครับเพิ่นฝากมาปูสาดประมาณ10สาดสาดประมาณ10อันนี้แหละ สุดยอดหลาย มื้อนี้ก็ทำการแสดงนะครับอยู่ วัด บ้านหานเตยนะครับ อำเภอประทายจังหวัดโคราชครับพี่น้อง หรือว่าจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับ แอมสังกะสีกว้างครับ โอ้ยสุดยอด นี่แหละครับพี่น้องเวทีนะครับ สุดยอดเลยครับทีมงานเขา ทำอะไรกันน่ะ ยกหลังครับ พี่น้องไปเบิ่งศาสตร์ครับ โอ้ เริ่มมาศาสตร์กันแล้วนะครับ นี่บางหัน มาทายน้ำย้ายย้ายซื้อจืดๆว่า หาแนวมาทับศาสตร์ ปีที่แล้วนะครับเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับโอ้มันมาหลั่นแตก บัตร99 บาท ล้านแตกครับพี่น้อง หาหอตะเกียวไปให้นี่
ทุกท่านเลยนะครับร่วมบุญกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกันครับวันนี้
เบิ่งครับสถานที่มื้อนี้ สวรรค์คักหลายเบิ่ง แอมสังสีกว้างคัก พี่แม็กเหลืออะไร
ความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมาเลย
เหลือแผงข้างแผงเดียว แล้วก็ เสา
นะครับอนุโมทนาบุญ
เสา กินข้าวแล้วไปเนี่ย
แม่ไทย
กินอหย่างคนละก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่างเพิ่นเฮ็ด
ไทยสดนะครับ ที่ถวายวัด
อยู่ครัวแหม
กินลงทานดิอู้ลงทานเพิ่นเฮ็ดบักอย่างแซ่บเด้ แม่น ขนมเส้น ขนมจีนหรือข้าวปุ้นซั่นว่า ฮะ
ขนมจีนของพูด
ขนมเส้นขนมจีนข้าวปุ้น เอิ้นได้หลายอย่างเด้
โอ้ยมาอย่างเนี้ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
วันหนึ่งเปิดเพลงฟังอยู่มาอย่างนะครับมาอย่าง
บ่ได้อัน
สวัสดีครับ
บ่ได้เห็นรถโดนสิเช็ครถเตี่ย
แม่นครับไม่ได้เห็นรถชิ้นห้อรถเลยกลับมาหารถ
นอนกอดเอาซะเด้อมื้อ
โอ้กอดบ่หุ่มดอกคันใหญ่โพด
รถคันไหนล่ะ
หกหลายรถนะ
โอ้รถคันนี้ด้วยรถเจ้าของไปพาไปเอาไป
ไปเอาน้ำมันเบรกครับ
ไปเอายัง
น้ำมันเบรกครับน้ำมันเบรกครับ
อยู่ไส
เดี๋ยวเราถอแก้นะครับถอแก้บอกแก้ซื้อมาให้แล้ว
กลับมาแม่ซื้ออยู่ไส
ซื้อมาแล้ววันบอก นี่ครับห้อยประเดิมครับ โดยรถการทุกครับประเดิม
นี่ติ
นี่ครับ
โอ้กันนะหัวกระตะเกียวเนาะ
ที่ไปถอดออกมาเลยดูของมันมีลงมาอย่าไป
นี่ครับ โอ้เกิดเป็นน้ำ
บ่เปิดหยัง
นี่มึงเหรอ
อันนี้ครับ
เขาซื้อมาให้ไหม
น้ำกระปิดได้อยู่ได้มาอยู่เพราะมันเบรกอะ
โอ้ผมมาแล้วบ่เห็น
ไปกินข้าวกับเกรงใจเพิ่นกับเพิ่นบอกลาเอาหยังบ่เอาห่อมา ไอ้ที่ว่าเอากะทิมาใส่ด้วย กะทิมาใส่
บ่เอาหยังดอกเตี้ย ขอ ผมขอน้ำแข็งถุงเดียวเตี้ย
เอาน้ำมาน่ะไปเอามากะทิมา
ผมจะกินข้าวละซองไหมได้ไม่ได้ขนมเส้นปะ ขนมเส้น
กินน้ำบ่เป็นหรอ
นี่พี่น้อง เอาอัน ปลาคอลงเนี่ยน่ะ เอาปลาคอลงมาเนี่ย ตัวมัน จุดว่างหันนี่ไปนั่นมาครับพี่น้อง ไปอัน
นี่เลยครับ อันนี้คือสีอะไรครับ
อันนี้คือปลาข้อ
ไม่ปลาข้อครับปลาข้อ
ปลาข้ออ๋อมันทำอะไรครับปลาข้อ
หยุดว่างหันนี่ไปสาปลาด้วย
ต้มเหรอครับ
สาปลาท่าไทยกรุงเทพ
รถอีพอดิ
เปิดเบิ่งดูว่ามันยังบ่
ยัง
แกะเลยบิดบิด บีบทั้งพี่ทั้งขวา บีบอันนี้ บีบไปทั้งพุ่นเออ นี่ครับมีของไปฝากทีมงานครับพี่น้อง
คือบอก
บ่งัดขึ้นเหรอลูกพี่ ฮะบอมันบอระเบิดปลาคอ
ออกไงจัง
หานี่แล้วกับหมุนแหมมันไม่ได้ยกมันบ่ได้นั้น มันหมุนว่าเดี๋ยว หานี่ไปแบบ มาหอดจอดถึงแล้วหลายๆคน
หลายแต่ว่า เอาตัวนี้ออกก่อน
เอาละครับพี่น้อง
ทำแล้ว
เนี่ยน้ำมันบีครับ
ของฝากทีมงานครับ
เอาไปใส่
โอ้ย
ปลาข้อก้างครับ
แม่
ปลาคอ
กลางนี่ดิ
ปลาข้อก้างครับ
คักเผาแซ่บๆอบเกียร์หลายๆปลาคออบฟางอ่ะ
อบฟางไหม
ผู้ใดเขาเฮ็ด ปลาคอ
อย่าเมียดอยู่นี่เถอะ
ปลาคออบฟาง
โอ้ยาเด้อครับรุ่นใต้เดียวเพิ่งรู้ น้ำมันเบียกอยู่เลยเนี่ย
มันเบียกเจีย
รุ่นนี้เบียกยังเบียกเลย
รุ่นนี้เบรกบ่อยู่
ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องกันเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องพี่น้อง น้องครับโอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่น้องกันเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับขอกราบสวัสดีครับ